สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำบายกันดีบ่จ้า มื้อนี้มาพ้อกันในช่วงวันหยุดของข่อยเด้อจ้า วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ หยุดวันนี้กับพรุ่งนี้ 2 วันนะคะ กะทำงานมา 8 มื้อแล้วจ้าพี่น้อง ทำงานมา 8 วันเพิ่งได้หยุด เป็นหยังวะติ ฮอดแต่ได้หยุด ปกติข่อยเป็นไอ้พาร์ทไทม์เนาะจ้ะ พาร์ทไทม์เฮาสิได้ให้แค่ 30 กว่าชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่ว่าข่อยนี่ 8 มื้อแล้วจ้ะพี่น้อง 8 มื้อ ฮอดแต่ได้หยุดมื้อนี้ ก็คิดเบิ่งว่าได้จักชั่วโมงแล้ว ทำ 8 ชั่วโมงเนาะ คือว่าเป็นหยังวะติ บ่รู้คือกันจ้ะ บ่รู้คือกัน จักเขาจัดบริหารระบบงานแบบใดก็บ่รู้คือกัน ของฝรั่งก็ข่อยก็สิงงๆ แหน่ คือว่า จัด เขาเฮ็ดงานบ่เป็นระบบจ้ะพี่น้อง เว้าจั่งซี้เลย เว้าตรงๆ เลย คือว่าทำงานไม่เป็นระบบระเบียบของไอ้ อยู่นี่นะ อยู่วอลมาร์ทที่เมืองแคนตันนะ อยู่ที่อื่นก็สิบ่ขอเว้า พูดที่วอลมาร์ทแคนตันที่ข่อยทำพนักงานทำความสะอาดเนาะ เอาแต่แผนกพนักงานทำความสะอาดเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ขอไปยุ่งเกี่ยวแผนกอื่น เพราะว่าบ่รู้คือกันแผนกอื่น กะเขาทำงานบ่เป็นระบบแบบใดวะติ คือคนจัดไอ้วันหยุดพนักงานจ้ะพี่น้อง บ่ดู บ่เบิ่งว่าวันนี้ใครหยุดบ้าง วันนี้ใครต้องไปบ้าง จั่งซี้แหม คล้ายๆ ว่า จัดตามใจฉัน นั่นล่ะ สิมาเว้าสู่ฟังว่าเป็นแบบใด สองมื้อที่ผ่านมาจ้ะพี่น้อง ปกติคนทำความสะอาดก็สิเข้าเป็นกะเป็นกะ ลางเทื่อก็ควบกะกันก็มี ก็บ่รู้คือกันว่าคนจัดจัดแบบใด แล้วก็คนที่เข้ากะเดียวกันกับข่อยนี่พี่น้อง มันสิมีอยู่ผู้หนึ่ง แล้วก็ควบกะอีกก็มีผู้หนึ่ง คือว่าเฮาเบิ่งซอยกัน ทำความสะอาดช่วยกัน ล้างห้องน้ำช่วยกันจ้ะพี่น้อง บัดทีนี้สองมื้อที่ผ่านมาจ้ะพี่น้อง ก่อนที่มื้อข่อยหยุดสองมื้อที่ผ่านมา กะสองคนเขาหยุด คนที่ซอยกันทำความสะอาดหยุด ข่อยไปผู้เดียวบัดทีนี้ ข่อยไปผู้เดียว ข่อยกะได้ล้างห้องน้ำอยู่ผู้เดียวเบิดมื้อจ้ะพี่น้อง ล้างห้องน้ำทั้งวัน คือว่าก็บ่แม่นว่าเบิดมื้อดอก คือว่าห้องน้ำอยู่ในอันร้านค้ามันก็จะสกปรกแหน่เนาะ จักอิหยังติดเต็มในห้องน้ำเนี่ยล่ะ ก็บ่ขอเว้าถึง เพราะว่าคนมันหลาย คนมันเข้าหลาย เราก็ต้องดูแลบ่อยๆ ทำความสะอาดบ่อยๆ เราต้อง มื้อหนึ่งนี่ก็สิทำความสะอาดห้องน้ำอยู่ประมาณสี่รอบจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันสกปรกอีหลีเนาะ มันก็คือกันกับห้องน้ำไอ้ในห้าง ในห้างบ้านเฮา เผลอๆ สกปรกกว่าบ้านเฮาก็มี เพราะว่าฝรั่งเขาบ่ค่อย จั่งใดล่ะ เน้นเรื่องการเข้าห้องน้ำ คือว่า ฉันไม่สนใจ ฉันไปขี้ ฉันไปเยี่ยวแล้ว ฉันจะทำยังไงก็ได้ ฉันไม่สนใจความสกปรก เพราะว่ามันมีคนทำความสะอาดอยู่ มันก็เลย เฮาต้องเข้าไปเบิ่งดู๋ๆ บัดทีนี้ สองมื้อที่ผ่านมา คนที่ว่าซอยกันน่ะ เขาหยุดจ้ะพี่น้อง ช่วยกันทำความสะอาดน่ะ เขาหยุด เหลือแต่ข้อยผู้เดียวอะ ตายจ้ะพี่น้อง เบิดมื้อเบิดเว็น เบิ่งห้องน้ำเบิดมื้อเบิดเว็น บัดทีนี้ข้างนอกบ่มีผู้ใดเบิ่งจ้ะ ข้างนอกในร้านน่ะ เพราะว่าข้อยคาแต่ทำความสะอาดห้องน้ำไง มันหลายห้องเนาะ ไปเฮ็ดผู้เดียว โอ้ย จ้ะพี่น้อง เหนื่อย เหนื่อยมาก จะขอบอกว่าทำงานทำความสะอาดที่อเมริกาเป็นงานที่เหนื่อยมากนะ สำหรับข้อย แต่ว่าหม่องอื่นเนี่ยบ่รู้จ้ะ เหนื่อยมาก คือว่าทำทั้งวัน ทำตลอด ทำไม่ได้หยุด หยุดเฉพาะเวลาเบรกเท่านั้นเนาะ แล้วก็มันว่างบ่ได้จ้ะ ว่างนี่คือว่าสกปรก เผลอคือว่าสกปรกห้องน้ำนะ เฮาต้องคอยเบิ่ง คอยกำชับ คอย บ่แม่นกำชับ คอยเบิ่ง คอยดูแล คอยดูแลตลอด ว่าซั่นเถาะ คนจัดก็จัดบ่เบิ่งจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาขอจ่มให้คนจัดระบงระเบียบพนักงาน เพราะว่าเว้าสู่แต่พี่ๆ น้องๆ ฟังเนาะ เพราะว่าฝรั่งเขาก็ฟังบ่รู้เรื่องดอกว่าจ่มเรื่องอิหยัง เว้าเรื่องหยัง ถ้าเขามาเบิ่งคลิปข้อยว่าซั่นเถาะ สิมาจ่มสู่พี่น้องฟังว่า อันคนจัด จัดตามใจฉัน คือว่าหัวหน้าเขาหลายจ้ะพี่น้อง คือ โอ้โห หัวหน้าเต็ม บัดนี้บ่แม่นว่าจัดผู้เดียว จัดสองคน แล้วแต่จะเอาใครไปลง แล้วแต่จะเอาใครไปลงซี้นะ มันก็เลยเมื่อย นี่จ้ะ มือ คือว่ายอกทั้งวันเลย ยอกอิหยังวะติ ยอกไอ้ ถ้าผู้ใดเคยทำความสะอาดก็สิรู้อยู่ดอกเนาะว่าไอ้ที่อันม็อบอะ ม็อบ เฮาก็สิข่ม ข้อยก็ข่มอยู่บ่เจ็บจ้ะพี่น้อง เจ็บอยู่บ่ได้เซา แต่ว่าก็ทนเอา ทนเอาซื่อๆ จ้ะ เพราะว่างานมันหายากจ้ะ งานอยู่นี่หายากมากๆ เลยจ้ะ กะสำหรับคนต่างด้าวเนาะ คนบ้านเขาก็อาจจะหาง่าย แต่ว่าสำหรับต่างด้าวคือข้อยนี่ หรือว่าคนทั่วๆ ไปที่ภาษาบ่ได้ ก็สิหายาก ก็ต้อง ก็ทนเอา เขาให้เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดจ้ะ ก็ทนไปเรื่อยๆ จ้ะ แต่ว่าอีกประมาณเดือน 2 เดือน 2 เดือนจ้ะ ก็สิย้ายไปอยู่ที่ใหม่แล้ว เพราะว่าสามีจะพาย้ายจ้ะ เพราะว่าสามีจะย้ายไปประจำที่วอลมาร์ทที่อื่นเนาะ ก็เลยข้อยก็สิได้ลาออกจากงานหม่องนี้ แล้วก็ไปหางานใหม่ เพราะว่ามันหนักจ้ะ สามีก็ทำงานหนักอยู่คือกัน คล้ายๆ ว่าเขาเซฟคนจ้ะพี่น้อง เขาเซฟคน เขาประหยัดคน คือว่าคนมันหน่อย แต่ว่างานมันเยอะ สามีก็บ่นว่าเหนื่อยคือกัน ก็เลยอยากขอย้ายไปที่อื่น ย้ายไปที่อื่นน่ะ บ่แม่นว่าจะบ่เหนื่อย ก็เหนื่อยคือกันจ้ะ แต่ว่าย้ายไปก่อนแล้วค่อยไปหางานอื่นทำ เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าถ้าจะขอลาออกแล้วก็ย้ายไป คือว่าบ่รับประกัน คือว่าเราบ่ฮู้ว่าเราตกงานสองคนมันก็บ่ไหวเนาะจ้ะ ตกงานสองคนคือว่ารายจ่ายเราก็มีเนาะ รายจ่ายค่าใช้จ่ายเราก็มี สามีก็เลยว่า เออ ถ้างั้นก็ฉันจะขอย้าย ฉันก็สิอาศัยแบบว่าทำที่วอลมาร์ทไปพลางๆ ก่อน เออ เธอก็ลาออกได้ แบบว่าตกงานคนเดียวดีกว่าตกงานสองคน ว่าซั่น สามีว่าจั่งซี้ บัดทีนี้เขาจั่งไปหางานหม่องใหม่จ้ะ เป็นหยังคือย้าย เป็นหยังคือต้องย้ายไปนั่นล่ะ เออ เป็นหยังคือต้องย้ายไป เพราะว่าที่นี่จ้ะ ที่นี่คือข้อยเคยบอกไปแล้วว่า มันบ่มีงานจ้ะพี่น้อง มันเมืองเล็กๆ อะ มันเมืองน้อยๆ อีหลีจ้ะ มันเป็นเมืองเล็กๆ ที่มีแต่วอลมาร์ท มีแต่ร้านค้า บ่ถึง 10 ล้านบ่บุนี่ เออ น้อยอีหลีจ้ะ ก็เลยต้องย้ายไปเมืองที่มันมีงานหลายๆ ก็ไปหางานใหม่เฮ็ดนั่นล่ะจ้ะ ก็เฮ็ดอยู่นี่ไปซะก่อน แต่ว่าสำหรับข้อยก็เหนื่อย แต่ก็ทนได้ เหนื่อยก็ทนได้อยู่จ้ะ บ่ถึงกับว่าจะเหนื่อยมากมายขนาดนั้น บ่ถึงกับว่าเหนื่อยที่จะ เออ เหนื่อยมาก เหนื่อยมากก็จริงอยู่ แต่ก็ทนได้ ไม่ถึงกับว่า โอ้ย ฉันไม่ไหว ฉันลาออกอย่างเดียว มันบ่ถึงกับขนาดนั้นจ้ะ แต่ว่าทนได้อยู่ ก็ถ้าเฮ็ดอยู่นี่ตลอดไป ถ้าบ่ย้ายบ้านก็เฮ็ดได้อยู่จ้ะ ก็ทนๆ เฮ็ดไปเนาะ เพราะว่ามีงานเฮ็ดดีแล้ว ดีกว่าเราบ่มีงานเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ แต่เวลามันผ่านไปแต่ละมื้อนี่มันไว ก็บ่คิดตรงนี้ ก็คือว่าตั้งใจเฮ็ดงาน เดี๋ยวเวลามันก็ผ่านไปแต่ละมื้อเอา ก็บ่คิดตรงว่างานหนักงานหยัง คือว่าเราเฮ็ดงานมันก็คุ้ม เราได้เงินค่าตอบแทนมันก็คุ้มค่าจั่งซี้จ้ะ ถึงแม้ว่ามันจะบ่หลายก็ไคกว่าเราอยู่ซื่อๆ เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องการเรื่องงานให้ฟัง ว่ามันเป็นจั่งใด ว่างานหนักบ่ เฮ็ดจั่งใด จั่งใด จั่งใดนั่นล่ะ งานทำความสะอาดอยู่ในร้านค้า นั่นล่ะจ้ะ คลิปนี้ก็เอามาสั้นๆ เนาะจ้ะ เพราะว่าโดนๆ จั่งได้ลงคลิป มื้อหยุดจ้ะ มื้อนี้ก็เลยได้มาอัดคลิปสู่พี่น้องฟัง ปกติก็บ่มีเวลาจ้ะ เพราะว่า ตื่นแล้วก็ไปเฮ็ดงานแล้วก็เลิกงาน บ่มีเวลาอัด มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสเอาเวลาวันหยุดมาอัด ให้พี่น้อง มาทำคลิปสู่พี่น้องฟัง สู่พี่น้องเบิ่งเนาะ พอได้หายคิดถึงแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะจ้ะ มาพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ แล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะ อย่าลืมให้กำลังใจ ช่วยส่งกำลังใจติดตามเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะจ๊ะ แล้วก็มารอเบิ่งว่าชีวิตจะเป็นจั่งใด ชีวิตสิดำเนินการไปแบบใด ชีวิตข่อยสิอยู่ตรงนี้หรือว่าจะไปที่อื่น หรือจะเป็นอะไรยังไง เรื่องภาษา เรื่องงาน เดี๋ยวจะมาอัปเดตสู่ฟังเรื่อยๆ จ้ะ กะคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ